ป่นปลาค่อพี่น้องเอ้ย ผลงานปลาค่อนาบ้านๆ โบ้ งามๆแซ่บๆครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปดึกๆดื่นๆโบสี่ห้าทุ่ม มากิน มากิน ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่อ แซ่บๆเลย เบิ่งใส่มันโบเน้นๆ ป่นปลาค่อนาตัวใหญ่ มาวัวลายแบบใส่บวงเลยโซยเลย อืม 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 ฮ้อน บักเขือหนึ่งเพิ่งใหม่ๆฮ้อนอ่ะ อืม อืม โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เฮ้ย มาใส่ใส่ ของแซ่บมีฮอดไข่เด้อ โบ อืม เดี๋ยวใส่มัน บัวลายแบบ บ่โหเสียง ใส่ ใส่ปลาค่อ ของหมักของแซ่บ มาโลด อืม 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 ใส่โคตรนัว กินข้าวห้าทุ่ม อืม ดึกดื่น อืม อืม นุ่ม เบิ่งไข่มันไหมเห็นไข่มั้ย เน้นๆไป ไข่มัน ไข่อย่างมันเลย อืม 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 แซ่บดีเดียว มะเขือก็หวาน อื้อหือโคตรแซ่บพี่น้องเลย